อืม ชีสกู
ขอโทษขอโทษ
ไอ้ไอ ตอนนั้นโคตรแจ่มเลยว่ะ เขามองมึงด้วย
ไม่เอาอะ ถ้าจะมาอ่านหนังสือสอบอะ จะชวนกูออกมาทำไมเนี่ย
ก็คลายเครียดก่อนสอบไง
แล้วทำไมพวกมึงไม่ชวนไหนๆมาด้วย
ไม่ เพราะพวกกูมีเรื่องจะถามมึงตอนไหนไม่อยู่ เพราะฉะนั้นอ่ะ มึงห้ามเลี่ยงคำตอบของคำถามของพวกกู
ถามอย่างเดียวน่าเบื่อจะตาย เล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไรวะ
เกมถามตอบไง กติกาง่ายมาก ถ้ามึงถามแล้วกูไม่ตอบ กูยกหนึ่งช็อต แล้วถ้ามึงอยากให้กูตอบ มึงก็ยกเพิ่มเป็นสอง แล้วถ้ากูยังไม่ตอบอีกกูยกเพิ่มเป็นสาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนบอกว่ายอมแพ้
น่าสนุกว่ะ เดี๋ยวกูเล่นกับมึงเอง เริ่มเลยป่ะ
ถามเรื่องที่มึงสงสัยมา
มึงชอบไปไหนหรือเปล่า
เปิดก่อนหนึ่งช็อต
ตอบมา
ใช่ กูชอบไหน ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว จริงคำตอบไม่ยากหรอก กูกลัวเกมไม่เดิน
ไอสัตว์ นี่มึงเป็นเกย์เหรอวะ
กูเป็นไบเซ็กชวลน่ะ
แล้วไอ้ไหนอะ เป็นด้วยปะ
เรื่องนี้กูไม่รู้
ไม่ตอบแดกหนึ่ง
เอ้า งี้ก็ได้วะ
จะได้แดกสองช็อตเท่ากูไงรีบกินกูจะได้ถามต่อ
เออกินก็กิน
แล้วพวกมึงอ่ะ คบกันหรือยัง
เข้ามาแล้ว ไอ้ไหนบอกให้บอกพวกมึงได้ เพราะว่ามึงขี้เสือกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เชี่ย Wi-Fi สัสๆเห็นเงียบแบบนี้ แลก password กันแล้วเหรอวะ
โอ้ย ศัพท์อะไรของมึงไว้นายแลก password เออ แล้วมันรู้หรือเปล่าเนี่ย ว่ามึงเอามากับพวกกู
รู้
แค่นี้ก็ต้องบอก กูไม่ได้งี่เง่าขนาดนั้นไหม ออกไปกับพวกไอ้ต้น ต้องโดนพวกมันไล่บี้ถามแน่
ผมเองก็ไม่ได้อยากปิดบังอะไรเพื่อนหรอกครับ แต่ไม่เห็นความจำเป็นอะไรที่จะต้องบอก แต่อย่างว่าเลยนะ มีเพื่อนขี้เสือก ไม่บอกมันก็เสือกจะรู้อยู่ดี และถ้าให้เดา คืนนี้พวกมันต้องกะมอมเหล้าไอ้ไอแน่ๆ
ๆต้องให้ไอแก้เผ็ดพวกมันบ้างละ